โอ้โหสายมาก
ฮึบฮึบ เอ๊ะ
โอ้โห โอ้โห
เอ๊ะ
เต็มที่ไปเลย อันนี้เรียกแค่น้ำย่อยนะ
น้ำย่อย
น้ำย่อย
เชื่อเอ้า
ผู้ปกครองอย่ามัวถ่ายแต่ถ่ายนะครับ
ถ่าย
ล้วงกระเป๋าออกมาด้วยนะล้วงกระเป๋าออกมาด้วยนะครับ
วันนี้มาเท่าไหร่ใช้ให้หมด
มาเท่าไหร่พกมาร้อยใช้ร้อย โอ้โหไทเกอร์เอาเลยไทเกอร์โอ้โห
เชื่อ ฮึบ นี่ ลีลาอ่อนช้อย
ลีลาอ่อนช้อย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห นี่คนเนี้ยใครเนี่ยคนเนี้ย
เออ
ชื่อ
หลานเนี่ย หมอนทอง
หมอนทองเนี่ยหมอนทองเนี่ยเอวผิวเอวผิวโอ้โห อนาคตข้างหน้านี่
แน่นอน
แน่นอน
เป็นผู้นำเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำนี่กล้าแสดงออกมากลูก
เอวเอว มีโค้ชบอกเอวเอวสงสัยลืม สงสัยลืม
เอวเปล่า โอ้โหท่านี้ โอ้โห
วันนี้ของวันของพวกเราเต็มที่
เต็มที่กล้าแสดงออกเต็มที่ ไทเกอร์ไว้ใส่ตูดนะไทเกอร์
เออ